ตื่นเต้นไม่เคยนั่งเรือ
เฮ้ยเขาได้ปลาหมึก หูยตัวใหญ่มากอ่ะ มานั่งเรือครั้งแรก
ดูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พามานั่งลงเรือไปตกหมึกกันครั้งแรกเลยไปเดี๋ยวตามไปดูกัน ตอนนี้อยู่ในสปีดโบ๊ทจะไปขึ้นเรือใหญ่
ไปแล้ว
กำลังจะไปตกหมึกที่เรือใหญ่ไปไหมครับ
ไปไหมครับ
ไปไหมลูก ไปไหม
ไปไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไม่เคยนั่งเรือ
ตุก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 เลย
มาดูที่ด้านหน้าได้นะครับด้านหน้าได้ระวังหัวด้วยครับระวังหัวน้องด้วยครับ
อ่า
นี่เกาะไว้ไม่กลัวไม่กลัว นี่เป็นเรือกลางทะเลเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือลำใหญ่ๆนู่นนู่นเรือซิ่งมาเรือซิ่งมา เรือซิ่งมา โอ้ยนะเห็นไหมเรือซิ่ง โอ้มีคลื่นด้วยสนุกไหม
ชอบเลยครับดูครับ นี่ครับทาร์ปก็นั่งเรือครั้งแรกเลยนะ ไปแล้ว
โอ้ยเรือซิ่งแล้ว
ครับทาร์ปเป็นไงลูก
มีคนเต็มเลยอ่ะเขาทำอะไรกันนี่ น่าสนุกจังเลยเนาะ
ไปครับขึ้นเรือครับ
ไปนะคะสนุกไหมลูกของนี้สนุกอ่ะเนี่ย
นี่ครับดู โน่นปลาหมึกลอยอยู่โน่น
มันมีปลาหมึกลอยอยู่เนี่ย ทำไมมันไม่กินน่ะ
ปลาหมึกหรือปลาปลาไม่ใช่ปลาหมึก นะครับทับทับไปแล้ว
โอ้เรือลำใหญ่มากค่ะ
โอ้ทางนี้คนเยอะกัน อันนี้เขามีคนนั่งอยู่แล้ว
ปูตัวเล็กๆด้วย
อ๋อ ดูครับทับทับลงเรือครั้งแรก ดูกัน
เอาป้าเอาเบ็ดมาย้อน
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ป้าคะเห็นปลาไหม
เป็นไงครับทับ
ครับตื่นเต้นนะดิ โอ้ยเรือซิ่งจริงด้วย โอ้ยเรือ เป็นไงครับกิจกรรมตกหมึกครั้งแรกผ่านมาครึ่งชั่วโมง
ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
เขาได้กินกันแล้วนะ
มีป่ะเนี่ยปลาหมึกมีป่ะ
มีสิก็คนอื่นเขาตกได้แล้วอ่ะฮะมีไหมมีหมึกไหมฮะ ดูนี่ปลาไปหม่ำๆกันก่อนดีกว่าปะ โอ้โห นี่อาหารของเรา เดี๋ยวเรามากินกันสองคนนะคะป๊าป๊าตกหมึก นี่เขาตกหมึกอยู่ข้างนอก จริงๆข้างบนมีดาดฟ้าสวยมาก แต่ว่าเสียงเพลงดัง ไปกินกัน ระหว่างรอป๊าป๊าตกหมึกค่ะ แล้วก็มากินข้าวกัน นี่ก็จะเป็นข้าวของน้องทาร์ป ตกปลาใช่ป๊าป๊าตกปลาหมึกอยู่ อ่ะกินนี่ก่อนเดี๋ยวเอาให้ น้ำเหรอ อ๋อในเรือก็มีกุ้งให้ทาบดูด้วยป๊าป๊าเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่สัมผัสอะไรเลยครับ
เขาออกกันเป็นสิบสิบตัวแล้วใช่ไหมป๊าเห็นบ้างไหม
แต่เนี่ยลาบกุ้งเนี่ย
นี่มีกุ้งตกกุ้งง่ายกว่าใช่ไหมอันนี้ป๊าเคยตกปลาหมึกบ้างยังเนี่ย
ไม่เคยอ่ะครับ
เขาออกหลายตัวแล้วนะหนูเห็นน่ะนี่ครับเห็นแมงกะพรุนเปล่าไปไหนแล้วอ่ะ มันไปแล้ว โอ้ เฮ้ยเขาได้ปลาหมึก เอ้ยทับปลาหมึก
ระวังมันกัดนะ ของใครของอาเนี่ย เดี๋ยว
หูยตัวใหญ่มากอ่ะ
จะไม่ได้แล้วไม่ผ่านไง
นี่มันหมึกฮาโกะนี่
แป๊บนึงยังกินไม่ได้วันนี้ต้องเอากลับบ้านแล้วเนี่ย
ปลาหมึกลูก อุ้ยมันจะกินเข้าไปแล้ว เฮ้ยดูดิ
พี่จัดการเลยพี่
ระวังเป็ด
ลวก นี่มันคือหมึกอะไรอะพี่
เอากินอะไรเด็กๆ
อ้าวป๊าป๊านี่ปลาหรือผง
ผงด้วยเนี่ย
อ้าวป๊าป๊าได้อะไรเนี่ย
ผง
หยะปะเนี่ย ดูซิว่าปลาสาวอะไรขึ้นมา ได้ปลาหมึกว่า ปลาหมึกตัวใหญ่แบบเมื่อกี้เปล่าเอาปลาหย่อนลงไปใต้ทะเลเหรอ
อืม
ติดปะการังไงดิ หลับ ตกเย็นกุ้งหลับยังไม่ได้ปลาหมึกสักตัวใช่ไหมผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วดูสภาพ ดูสภาพ
น่าจะไม่สำเร็จ
มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง โอ้นี่คือปลาหมึกของเรือนะคะ ที่เขาเอามาส่งที่เรือเป็นปลาหมึกสดๆเลี้ยงในกระชัง ของเขาก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษนานๆทีจะเปลี่ยนจากแคมป์มาเป็น อยู่กลางทะเล ไหนเรือฟ้ายังไม่ได้เลยค่ะ 5 ทุ่มเรือจะปิดแล้ว คนกินกันได้ปลาหมึกไปยันหมดแล้วเนี่ย กินกันอิ่มแล้วเรายังไม่ได้เลย30 นาทีสุดท้ายก่อนเรือปิด
สงสัย
แก้มือเขานะเหรอ
คราวหน้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยป๊าป๊า ปลาหมึกว่ายอยู่ตรงเนี้ยแต่มันไม่คือกิน มันฉลาดมากอยู่2 ตัวอยู่ตรงเนี้ยไปไหนแล้วอ่ะ มันฉลาดมากวนรอบเบ็ดแต่มันไม่กินเบ็ด นี่พี่เขาได้ปลาหมึกมา อย่าเรียกปลาหมึกลูก ปลาหมึกเดี๋ยวมันพ่นหมึกใส่
เป็นไงครับ สรุปว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ
ไม่ได้สักตัวถึง สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่งอะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ได้สักตัว
สรุปว่าไม่ได้เลยครับคือมันวนอยู่รอบเหยื่อแต่มันไม่ยอมจับมันน่าจะฉลาดกว่าเรานะ
<laughs> ถ้ามันพูดได้มันคงบอกว่ามึงทำอะไรกันเนี่ย <laughs> แต่คนอื่นเขาก็ได้กันนะแต่ก็ไม่เข้าใจ
แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวน่าจะต้องมีการแก้ตัวแก้มือกันสักหน่อย
นี่ก็สู้ตายเลยค่ะ 5 ทุ่มจะ 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราก็กลับมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวก็ถ่ายลงบ้างเพราะว่าช่วงนี้ร้อนและไม่ได้ออกแคมป์กันเนาะ
ค่อยว่ากันใหม่
วันนี้ก็ไปกันแล้วนะครับ
บ๊ายบายยังบ๊ายบายบ๊ายบายคุณผู้ชมยังอ้อชี้ทางออกแล้วครับก็ไม่ไหวแล้วโอเค
ไป กลับบ้านกันครับ